แม่ดวงสวัสดีครับแม่ดวงีแม่ดวงค่ะสูตรนั้นนะแม่สูตรหมอเป่าสูตรหมอเปาสูตรหมอเปาไม่เคยได้ยินเนาะสูตรหมอเปานี่เป็นสูตรของปูพันไห้มากปูเพ่นเป็นหมอเป่าหมอรักษาอันเล็กหน่อยรักษาไข่รักษาอยังแต่สมัยโบราณเนาะค่หมอเปาเป่าเอยเออ่นว่าหมอเปาตั้งแต่กี่พันสี คนสิขาทถูกงวดของเคนถือถูกงวด,งวดมอเปากับโบได้สนใจว่าคนเอามาแต่ใสค่ะแต่ตอนนี้คนเสียไปหลายปีแล้วก็เลยไปไปเห็นสูตร่นก็เลยมาไล่เบืองงวดมันสิข่าสามตัวมาละสามงวดค่ะก็เลยเอามาเอามาลงคลิปเอามาลงคลิปเขาสามงวดเนาะแต่ว่าเขนสองตัว เ่้นมากสูตรเพื่อนนี่มีสองตสามตัวชิที่สามกับสองแต่ว่าขันเขานี่ส่วนมากชี่เข่าสามตรหรือสองตัวนม่กเขาสามตถ้าเขานี่เขาตรงตรงเลยบ่เอแต่ถ้าเอามาเห็ดนี่เขาสองเพราะว่าหา้อถ้าบอเคยจับเนาะไหนเข้ามาตำล่านี่แม่ไปเห็นโดยบังเอิญมันบ่ไปเห็นอยู่ในอันเพื่อนเอาไว้ในตูเ้เพื่อนหักบอได้สอนมันบ่แม่ไปศ <บน S 1> <า>ึกษาเองมั้นบ่ ตั้งแต่แม่ศึกษามานี่เขาจะงวดแล้วค่ะเขาซ้ำงวดแล้วป้าแม่คือเกณียนเข่ศึกษาเองเนี่ยเขาซา้ำงวดาาว,วันมันันเจ็ดแปดกับเขาตรงตรงแต่แต่บบได้ออกคิดแต่และงวดนี่หไฮจะคู่จะังแม่ชีค้มครับเจ็ดหางอยู่ได้พิ่นตะวันไล่เน,ะนา,าเนะก็เลยบอกค,คอยสนใจ ถ้าแม่นเป็นสูตรเป็นตำล่าเนี่มันก็ค่อนข้างจะหลายโตแม่นบ่จ้ะโต่นกับว่ามันหลายก็เลยบ่คคอยได้สนใจมันค่ะบางหันก็เลยบออกบ่อด้ออกคลิปบ่ได้ออกคลิปวันเมื่อกี้นี่เ่ได้ลงส่องเลยก็เลยลออกมากกับเจ็ดแปดเอ้ามันเขายุตวนี่ะก็เลยเอามาอีกหัวบางหันนั้นเขาสี้หาเนี่ยหดวบางหันนัะนเธอหัวตัวนี่ บ่ได้ลงซ้ำแล้เวเจ๊แต่งก็ไ่ได้ถามแม่เนาะกันลงลองยอ่มัแต่ส่องส่องเป็นนีล่ลองเยอะลงบุกีช่องมันว่าจะก็ไล่ส่องอยู่แต่วต่ามันเหล็กไล่ตัวเนาะ,ะก็แ่เขามา่จับเอาแล้วนะมันมันบวเขาตัวเนียนน่ะนะกะแต่ก็ถือว่าเขาเนาะแม่เนาะเขาดีอยู่สูตรนี้ถ้าจับถือเขาทุ่งหวัดถ้าจับถือถ้าจับถือเขาทุ่งหวัดแม่ นอกแต่ว่าเขาสิจับบ่ถ,ถือนะนี่ข้างเบิดมันมีจากจุดกดครับยังไงนี่ข้างเบิดน่ะสันิีประมาณสิบครูนี่แหละสิบครูนี่ว่าบดหลายนาอครับสิบครูนี่ละ่ละเขาเขาไปจับดึงออกมาให้มันหน่อยลงน้านี่เอาออกมาจากครูไปนี่นี่เอามาหัวหนี่มมันพวไปเจ็บครูนี่ลหละจะ่ม่ากับมาตรงตรงหร่ะะครับจะขม่ากับมาตรงตรงมันเบิ่งแเ้ว เบิ่งแล้วมันมันสิเขาทงหวนขาเท้าจับถือแสดงว่าเลขวิ่งเลขวิ่งนี่มีทุกงวนเลยเป็นแม่เลขวิ่งนี่งหวนก็ชิมาหกคืกเอาฮึโตได้ไหมชิมาหกหวนวิ่งหกวิ่งหกแต่ละงวนให้วิ่งจคโตัวแม่อันงวนละสองตัวหวนนี้วิ่งหกกับสี่หกกับสี่ แต่แม่ดวงมากงวดนี่คือ64 6 5บ่มันมานํากันบ่อแม่ดวงมันมานํากันกอดคอกันมาตัวนี่6กับ4นะครับติดกันตัวนี้เพีงคือ64กับ6 5ของแม่ดวงเด็กวิ่งนี่ส่วนมากเขาชงงวดบ่แม่เด็กวิ่งนี่เขาทชงงวดอยู่เด้บ่ค่อยพลาดบ่ะบ่เคยผ่านเด็กนี่4กับ6ห้านะครับมาสิมางวดมันหันกันมา ก็เลยหกี่หกห้าไม่คิดบังสูตรกับเดินดีอยู่กันเลยว่ะวันนี้ก็เลยเอามาอีกค่ะวันนี้ไม่เฮ็ดไว้แล้วบ่จ้ะเฮ็ดไว้แลี้วมาแล้วท่านผู้ชมเฮ็ดไว้แล้วว่าเั้นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่อนก็ว่ามันหลายเนาะกดอกย่ามให้มันหน่อยที่สุดแม่จำได้บ่จ้ามีตัวใดแน่ให้แม่เอาเอาให้ฟังก่อนนะให้แม่เบิ่งอ่านให้เอฟซีฟังสัก่อนนะแม่ ซีมีแปดเก้าหนึ่งคือคือเลขถูกเด้่ะขอปูอยู่นี่แปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยค่ะแปดหกหนึ่งเนี่ยเป็นเลขถูกเลขสูตรชีมีสองแปดสองเก้าค่ะเจ็ดศูนย์หกห้าสี่หกหกเจ็ดสองสี่ค่ะเลขสูตรเลขสูตรแต่ว่าเมียหวงมาพกหากค่หกสี่ ตัวเลขของเห็ดแม่ดนงเหรอแม่สูตรเห็ดหมูว่านนี่เห็ดหมูว่านไม่ใหม่สุดตัวเนี่ยอ่าสูตรไม่ใหม่สดดเด้อครัดเด้อยเป็นตัวเลขของแม่ดวงหรือว่าเจดเเเขข๊ดวง,หวเ,ดวงเหมือนบ่ตัวเลขของแม่นี่เป็นสูตรคิดคำนวณสูตรอีหยังก็แม่ลืมแล้วสูตรวงเป่าแมวเ,เมื่อนี่มาจับตรงกลางในข้างหลางมันพัดเออจับจับตรงกลางพอดีอ่าโอเค,ค สูตรหมอเป่าทำต่องวดสูตรหมอเป่าให้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของแม่ดวงเนาะตัวที่อยู่ในวงกลมสีแดงจะเป็นตัวที่เน้นแม่บอค่ะแม่สามตัวจะเน้นไปที่แปดเก้าหนึ่งสองตัวจะมีหกห้าแล้วก็สี่หกส่วนเลขเด่นนี่แม่บอกว่าสี่กับหกหกกับสี่ กอดขอกันมากเนาะแมเนาะส่วนตัวอื่นนี่จะเป็นตัวลองมันปะค่ะตัวอื่นนี่สิเป็นตัวลองตัวลองจะมีหนึ่งเก้าสองแปดแปดหกหนึ่งแปดหนึ่งสองเก้าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดและสองสี่เนาะแม่ดวงครับสี่เบังเงี้โตแม่ดวงที่มากที่สุดโตไหนครับเอาเอาหนี้สี่เบังเงี้ หกห้าบ่าคาดมากที่สุดห้ากห้ากสี่หกมากที่สุดว่าแม่ตัวนี้เนเด้อแม่มันใจจักเปอร์เซ็นต์จ้ะตัวนี้มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์คนละนี้ตัวนี้มันใจว่ามันจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์บมดนโอ้จังได้กับออกคิดว่านี่เบิ้งเด้อเด้มีดวงสี่แหยเด้อมันสี่ไปกลมๆสีแดงหกหานะครับจังได้ต่ออกแม่วา แม่ดวงมั่นใจว่าจังได้ก็ออกตัวที่จะออกก็คือเลขยังแม่เบาให้ฟังด้านหลังเลยจ้ะหกห้าหกห้าหกห้าหสี่สองตัวที่มั่นใจที่สุดๆสองตัวนี้สามตัวได้แม่สามตัวแปดเก้าหนึ่งชุดนี้เลยแม่ให้เอฟซีจัดเต็มได้คือชุดนี้แม่บาา่วจ้าแม่จ้ะตัวเลขของแม่ดวงนะคะ แม่ดวงขอบคุณเล,ลายๆจ้าสวัสดีโชคดีเนิ้นในงคลนะคะคุแม่ดวงครับแม่ดวงครับที่อยู่ที่ปูใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ